เดี๋ยวครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนดู0คนกันด้วยนะครับท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมาเล่นMinecraft ไลฟ์วันที่ 2 แล้ว คนดู1คนสามารถคอมเมนต์ได้นะครับ คอมเมนต์แต่ไม่รู้นะว่าจะขึ้นหน้าจอไหม ผมว่าผมย้ายไอ้นี่ไปตรงนี้ดีกว่า คอมเมนต์ได้นะ คนดู1คนนะครับ คอมเมนต์หน่อยเร็ว จะได้รู้เร็วว่าคอมเมนต์พังไหมเร็วเร็ว เพื่อนผมก็คอมเมนต์เร็วเพื่อน วัยรุ่นกักตัวนะทุกคน วันนี้ลื่นขึ้นนะทุกคน ลื่นขึ้น วันนี้ลื่นขึ้น ลื่นลื่นลื่น วันนี้ลื่นมากเลย เริ่มแหลกแล้วกูพูดยังไม่ขาดคำเลย เอาเพชรกันเลยนะทุกคน ฝีมือผมตกนะ ผมไม่ได้เล่น ยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยแม่งฝีมือตกเลย เมื่อกี้เราได้กางเกงมาแล้วใช่ไหม เฮ้ยมีเพชร เฮ้ยจะเอาอะไรมาให้กูเยอะแยะนี่ดาบกระได กด ทีมยืมเท้า วาง ผมจะเอามันทุกคน ไปเก็บเลือดแป๊บ มีคนไปเอาแล้ว เจ้าได้ปะ ได้แหละคงได้ทุกคน คงไม่แหลกนะหวังว่า ไม่แหลกไม่แหลก ตายไปซะ คอมเมนต์ขึ้นปะ คอมเมนต์มาหน่อยครับคนดูหนึ่งคน ผมไม่รู้ว่ามันขึ้นไหมอะโอ้เต็มแล้วกูลืม ขอชุดก็ ทิ้งทิ้ง เอ้า ไอสัตว์กูเล่นตกเองเลยเป็นไงล่ะ เอ้า คอมเมนต์ขึ้นไหมเนี่ย ได้ยินไหม ทุกคนได้ยินไหม ก็น่าจะได้ยินแหละ เพราะผมเมื่อกี้ผมเทสไมค์มาอยู่ครับ เพื่อนทักมาอีกแล้วทุกคน เฮ้ยคนดูหนึ่งคนฝากดูเอ้ยฝากกดแชร์ไลค์ด้วยนะครับ กูแหลกเลยทุกคน เพื่อนเวียนเฮียกูแหลก เป็นเพราะพวกมึงเลย มีคนตายแล้วทุกคน ตรงนั้นมีคน อ้าวกูต่อไม่ได้สัตว์เอ้า ไอ้เชี่ย เอ้าไอ้สัตว์ เชี่ยกูจะชิงตกยิงอีกแล้ว ตาย บอกแล้วอย่าเล่นกับพี่น้อง อ๋อ มึงมาจากไหนอีกเนี่ย โอ้โห กูตายเลย เหี้ย มึงรีบมาเกิน แม่งคอมเมนต์กูไม่ขึ้นอีกไหมเนี่ย ไอ้สัส เหี้ย คอมเมนต์กูไม่ขึ้น แป๊บ จัดท่าทางดีๆ ก่อน นี่ไม่ค่อยถนัดเลย อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับ คนที่เข้ามานะครับ ไลฟ์นี้สามารถดูย้อนหลังได้นะ ถ้าใครดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับทุกคน กูทิ้งดาบ โอเค กูได้ดาบใหม่ ได้ดาบที่ดีกว่าเดิม โอเค ผมพร้อมแล้ว แค่นี้ก็พร้อมแล้วทุกคน เออ ตายไปไอ้สัตว์ โง่ไอ้เหี้ย ขอหมวกเหล็ก มีหมวกเหล็กไหม หมวกเหล็ก ไอ้สัตว์ มีแต่หมวกโซ่ไอ้เหี้ย เฮ้ย กูเจอคน ไอ้น้องพี่มาแล้ว อยากตายใช่ไหมน้อง เออ ไป ตายไป ไป มึงตายไป มาทำไม กูอยากได้หมวกเหล็ก หมวกเพชรก็ได้ เหี้ย ไอ้สัตว์ มีคนดูไหมเอ่ย อ้าว ไม่มีคนดูเลย ไอ้เหี้ยนี่ ไม่ดูกู โอ้โห ใครขึ้นตารางครับเนี่ย โอ้โห วันนี้แบตมี เหลือแบต 27 แบตเหลือ 15 ผมก็ไปแล้วนะทุกคน แบตเหลือ 15 ผมก็ไปแล้ว นี่คือแบตเฮือกสุดท้ายผมคือ 15 เพราะมันหมดไวซะเหลือเกิน โอเค เราก็จะเอาเพชรก้อนเหมือนเดิม โอ้โห รอบนี้เพชรเยอะว่ะ เอ้า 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 ไอ้สัส เพชรเยอะแต่ต้องทุบให้ทันนะทุกคน ถ้าทุบไม่ทันนี่ กูกลัวโดนหลอยตูดมากเลยเนี่ย โอ้ มีเพชรมึงก็ให้แต่ดาบกูเนาะ เนี่ยมึงจะเอามาทำไมเนี่ย ของเอนชานไม่ดีเอาไป อย่าหลอยตูดนะ ไอ้เด็กเวร เฮ้ย เดี๋ยวตก เกือบตก เกือบตก ก่อนนี้ แต่ก่อนนี้ไม่มีคน มันก็มีแหละ แต่ก็น่าจะมีนะคนผม เพราะว่าผมเห็นมันต่อไปเกาะผมอยู่นะทุกคน มันพยายามต่อไปแล้วมันน่าจะตกมั้ง ให้มาแต่ดาบไอ้สัตว์ แล้วกูจะ เชี่ย ขอกางเกง ขออะไรมึงไม่ได้เลยเนาะ แป๊บ คิดก่อนจะไปไหน ตอนนี้เราขาดเสื้อ เราจะไปเอาไอ้หมอนั่นกัน มาดิ เพื่อนมาดิ มาดิ อะไร อะไรของมึงเนี่ย อะไร มา มา ไอ้สัตว์นี่ อะไร มึงต่อขึ้นไปทำไม มันสุดแล้วเพื่อนเอ้ย นี่กูแหลก เอ้า แม่งกูแหลกไอ้เหี้ย เหี้ย กูปิด steam แล้วกูแหลกไอ้สัตว์ คนดูไม่มี ไปแล้ว